สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้ผมอยู่ในเมืองศรีสะเกษนะครับ อยู่ ซอย อ่าอ่าซอยห่างแมคโครนะครับข้างๆแมคโครครับนี่ครับแมคโครก็อยู่นี่แมคโครโลตัสนะครับ เขาเอิ่นว่าซอยเคหะนะครับซอยเคหะชุมชนศรีสะเกษนะครับมื้อนี้สิมาลองซิมกาแฟนะครับ ซื้อร้านเพิ่นบอกว่า Table Espresso นะครับซื้อร้านเพิ่น Table Espresso โอ้หอมมาแล้วพี่น้องครับ กาแฟสดนะครับเดี๋ยวผมสิลองไปสั่งนะครับร้านนี้มีคนละครึ่งพลัดด้วยนะครับมีนี่ครับสัญลักษณ์ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือสแกนจ่ายคนละครึ่งได้นะครับนี่พ่อค้ากำลังเห็ดอยู่นี่อ้าวสวัสดีครับพ่อค้าครับ
ครับผม
โอ้หอมเนาะกาแฟเนาะ โอ้หอมได้กินเลยนะครับ พี่น้องครับ เปิดร้านมานานหรือยังครับเนี่ย
เอ่อ สองสองปีกว่าแล้ว
พ่อค้าเพิ่นบอกว่าเปิดร้านมาสองปีกว่าแล้วอยู่หมองนี้เลยบ่ครับนี่สองปีนี่
แม่นเหรอ
อืมครับพี่น้องครับร้าน Table Espresso นะครับผู้ใดผ่านไปผ่านมา แถวแมคโครโลตัสศรีสะเกษนะครับอยู่ในซอยเคหะชุมชนและบริการชุมชนจังหวัดศรีสะเกษก็มาลองซิมกาแฟเพิ่นเมืองนะครับ พี่น้องครับ ร้านเพิ่นก็อยู่ติดถนนเลยนะครับ พี่น้องครับนี่แหละครับอยู่ติดกับห้างนี่ห้างแมคโครนะครับ พี่น้องครับ นี่ชื่อร้านเพิ่น Table Espresso นะครับมี สแกนคนละครึ่งด้วยนะครับ กาแฟนี่กาแฟเย็นจักบาทครับกาแฟเย็น
เออสี่สิบห้า
สี่สิบห้านั่นคันสแกนผู้ละครึ่ง ก็สิได้จ่ายยี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับ พี่น้องครับโอ้ถือว่าดีครับพี่น้องครับ ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจซอยกันนะครับ คนซื้อได้จ่ายครึ่งหนึ่ง แล้วก็คนขายก็ได้รับเงินเต็มจำนวนนะครับ พี่น้องครับคนซื้อได้รับครึ่งหนึ่งเพราะว่ารัฐบาลจ่ายให้ครึ่งหนึ่งนะครับ พี่น้องครับนี่ร้านเพิ่น นี่บอกครับมายามมื้อเช้าก็มานั่งซิมอยู่นี่นั่งอยู่นี่ได้เลยเนาะ
แม่นเหรอ
อ่านี่แหละครับพ่อค้าเป็นคนอำเภอไหนพ่อค้า
เอาเกิดหรือว่าอยู่นี่
เออเอาเกิด
เกิดผมอยู่กันทรลักษ์
อ๋อกันทรลักษ์บ่แต่ว่าบ้านนี้ย้ายมาอยู่ในเมืองแล้วบ่
ผมเรียนอยู่
ตอนนี้เรียนอยู่บ่
แม่นผมมาเฮ็ด
อ๋อ เรียนอยู่ไส
งานราชภัฏเนี่ย
อ๋อราชภัฏนี่ก็เลยมาเปิดร้านจังซี่นี่บ่โอ้เขาท่านะครับ พี่น้อง
ที่จริง ผมบ่แม่นเจ้าของครับ
อืมอืม
ผมเป็น
มาดูแลเพิ่นบ่
แม่นครับ
อืมอ่ะ เดี๋ยวมาลองซิเมืองนี่นี่บ่ครับนี่กาแฟที่ว่าอร่อยอร่อยแซ่บๆนี่
แม่น ลองดมก่อนก็ได้
ลองเบิ่งก่อนเลยบ่
บ่บ่ถึงให้ดมอะกลิ่น
เอาให้ดมให้ดม อ่าเดี๋ยวพี่น้อง
ถั่วมันมีมันมีหลายแบบ
เอาดมเบิ่งก่อนเด้อ
ให้เลือก
อู้หอมอีหลีตัวล่ะเพิ่นให้ดมเบิ่งก่อนนะครับหอมนะครับ พี่น้อง อ้าวเพิ่นบอกว่าแล้วแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิมาลองซิมให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับอันนี้ เอาละครับกาแฟแล้วอเมริกาโน่นะครับแล้วแล้ว อืมพี่น้องโอ้กลมกล่อมหอมแห้งครับพี่น้องครับ สุดยอดครับ โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ Table Espresso ศรีสะเกษครับ